รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติม และเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
คนที่ร้านเยอะไหมพี่
ก็โอเคอยู่นะ
หรอ มีทั้งหมดกี่โต๊ะอะจ๊ะ
อืม ประมาณสิบโต๊ะได้อะแต่เดี๋ยวก็คงมากันเที่ยงๆอีก
แล้วเขาเอาพวกผักมาส่งยังคะ
เออ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
นี่พี่แล้วของไม่มีอะไรหมดใช่ไหมจ๊ะ
แกจัดการซื้อไว้หมดแล้วนี่ ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าหมดนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง แกเหอะเป็นไงบ้าง เวียนหัวดีขึ้นหรือยัง
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ เดี๋ยวพี่ฝากร้านไว้ก่อนก็แล้วกัน
รู้แล้ว แกก็พักเยอะๆนะ ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำงานหนัก นี่ไม่ใช่ว่าจะคลอดก่อนกำหนดนะ
โอ้ย ไม่หรอกพี่อ้าวเออพี่ไปดูร้านก่อนนะฝากไว้นะ
ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าบกจะต้องเป็นคนมาสัมภาษณ์เองด้วย
ก็คุณพิมพ์ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้จะปล่อยให้ลูกน้องมาสัมภาษณ์ได้ไงครับ ถ้าเกิดว่าลูกน้องทำอะไรผิดพลาดไปมันจะเสียชื่อแมกกาซีนเปล่าๆนะ ใครๆเขาก็รู้ว่าคุณพิมพ์เก่งขนาดไหน ไม่อย่างนั้นร้านขนมคุณพิมพ์เนี่ยไม่มีแฟรนไชส์หลายสาขาแบบนี้หรอก
คุณเมฆก็พูดเกินไปค่ะ พิมพ์ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าที่บกแมกกาซีนดังอย่างคุณเมฆเนี่ยมาสัมภาษณ์พิมพ์ถึงที่นี่
ขอบคุณครับ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับสงสัยจะเรื่องด่วนที่ออฟฟิศ
ค่ะ
นี่มีอะไรคุณผมทำงานอยู่
คุณ ฉันว่าฉันจะคลอดแล้วอะ
ฮะว่าไงนะแต่มันยังไม่ครบกำหนดไม่ใช่เหรอ
ใช่อะแต่ตอนนี้เจ็บท้องมากเลยอะคุณมารับฉันไปโรงพยาบาลได้ไหม
แต่ว่า ผมต้องสัมภาษณ์นักธุรกิจอยู่อะกว่าจะหาคิวได้มันมันไม่ง่ายนะเอาอย่างนี้ไหมคุณลองโทรหาเพื่อนคุณให้มาช่วยคุณก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมรีบตามไปที่โรงพยาบาล
โอ้ โอเคโอเคค่ะไม่เป็นไร
หรือคุณลองโทรเรียก Grab ไหม
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเค อย่าเพิ่งคลอดนะลูก นะแป๊บนึง โอ้
เรียบร้อยแล้วครับ ขอโทษทีนะครับ
เรื่องสำคัญเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ
คุณนั้นใช่ไหมคะ
คุณเป็นใครคะ มีธุระอะไร
เมฆฉันมาช่วยรับคุณไปโรงพยาบาล พอดีเขาติดงานนะคะ
เมฆไม่เห็นบอกเลยนี่คะว่าจะมีใครมารับ
เขายุ่งอยู่ โทรบอกฉันคงลืมโทรบอกคุณ รีบไปเถอะค่ะ ยังไม่ถึงกำหนดคลอดด้วยไม่ใช่เหรอ รีบไปถึงมือหมอดีกว่า เร็วสิคะ
มันจะปวดเป็นพักๆนะคะ
โอ้
อดทนหน่อยนิดนึงค่ะ หมอกำลังจะมา
ค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาส่งอะฉันเสียมารยาทมากเลยไม่ได้ถามชื่อคุณเลย โอ้
ฉันชื่อปูนค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณปูน คุณเป็นเพื่อนเมฆที่ออฟฟิศเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ เมฆไม่เคยเล่าเรื่องฉันให้คุณฟังเลยสินะคะ ฉันไม่ใช่เพื่อน แต่ฉันเป็น ภรรยาของเขา ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ได้เจอกันสักที ฉันขอให้คุณและลูกปลอดภัยนะคะ แข็งแรงเมื่อไหร่ เราได้คุยเรื่องใบหย่ากัน ส่วนนี้ก็ ถือว่าเป็นของรับขวัญหลานจากฉันละกันนะคะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
คุณคะใจเย็นๆนะคะใครอยู่ข้างนอกตามหมอด้วยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
คุณ ฉันว่าฉันจะคลอดแล้วอะ
ว่าไงนะแต่มันยังไม่ครบกำหนดไม่ใช่เหรอ
ใช่อะแต่ตอนนี้ฉันเจ็บท้องมากเลยอะคุณมารับฉันไปโรงพยาบาลได้ไหม
แต่ว่า ผมต้องสัมภาษณ์นักธุรกิจอยู่อะกว่าจะหาคิวได้มันมันไม่ง่ายนะ เอาอย่างนี้ไหมคุณลองโทรหาเพื่อนคุณให้มาช่วยคุณก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมรีบตามไปที่โรงพยาบาลหรือคุณลองโทรเรียก Grab ไหม
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เรื่องสำคัญเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ
มีอะไรกันเหรอคะ
เอ้า ปูน คุณมาได้ยังไงอะ
ฉันเห็นว่าร้านนี้อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย ฉันสอนเสร็จพอดีก็เลยแวะมา ไม่เห็นแปลกเลยนี่เมฆที่ฉันจะแวะมาดูงานคุณบ้างอะ เพราะอีกไม่กี่เดือน เราก็จะแต่งงานกันอยู่ละ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะ
ทำไมอะเมฆ คุยกันแค่นาทีไม่ได้เหรอ ขอเวลาส่วนตัวเราสักครู่ได้ไหมคะ
เชิญตามสบายค่ะ
ตกลงเมื่อกี้ใครโทรมา
อ๋อ ไม่มีอะไร
ฉันไม่ได้โง่นะเมฆ เมียอีกคนหนึ่งของคุณใช่ไหมมันใช่ไหม
นันเขาโทรมาเขาบอกว่าเขาเจ็บท้องอาจจะคลอดก่อนกำหนด
งั้นเหรอ
ใจเย็นนะคะคุณ
พี่อ้อยพี่ฉอดเชื่อเรื่องทำดีต้องได้ดีไหมคะ นันเองก็เชื่อแบบนั้นมาตลอดชีวิต นันไม่เคยคิดร้ายหรือทำไม่ดีกับใคร นันกับสามีแต่งงานอยู่กินกันมาสามปี นันก็ดูแลทุกอย่างเท่าที่จะทำให้เขาได้ จนผู้หญิงคนนี้เข้ามา
ใจเย็นนะคะ ตามคุณหมอแล้วค่ะ อะไรนะคะ
แล้วนี่คืออะไร
คุณไปเอามาจากไหนเนี่ย
มันสำคัญด้วยเหรอว่าฉันไปเอามาจากไหนอะคุณต่างหากที่จะต้องตอบว่าคืออะไร
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น